สวัสดีครับเกตครับ มาพ้อกันอีกแล้วในเวลาสามโมงเช้าเก้านาฬิกามื้อนี้ มาตัดหญ้าคือเก่าล่ะ มากับแม่มากับพ่อคือเก่า วันอาทิตย์ คือหน้าที่เดิม ผู้หนึ่งตัดผู้หนึ่งขนมือเก่า ถ้าตัดได้หลายก็ยังสิไปแบก บ่ต้องห่วงกับเรางานแบกหาม <laughs> ไว้ใจผม งานแบกหามนะ บ่แม่นกรรมกรคือกัน <laughs> อืม หญ้ามันน้อยหญ้ามันบาง จักสิตัดหม้องใดล่ะ เสียงเว้าสู้เสียงเครื่องบ่ได้เด้อขนาดอยู่บักไกลยังดังแรงอยู่พี่น้อง มันสิได้พอเข่งบ่ล่ะพี่น้อง เบิ่งอยู่นี่บ่เป็นทันได้พอเข่งอยู่ <laughs> หญ้ามันบางเนาะ บ่คือไปตัดนา ตัดนาหญ้าหนาโพด ตัดคันแทคันหนึ่งก็เกือบพอแล้ว แต่ว่ามันหั้นไกลนา ตัดทุ่งหนึ่งมาอีกทุ่งหนึ่ง ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นตั่วเนาะ บ่เต็มรถก็เอาส่ำได้ ถ้าเบิ่งเต็มบ่เต็มดอกพี่น้อง คันซั้นเดี๋ยวก็อัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อซั้นเด้อพี่น้อง ไปหอบก่อนน่าสิได้พอหอบได้กะต่าหนึ่งนี่ล่ะ คิดว่านะ น่าจะได้พอเข่งหนึ่งล่ะ หามมาติดรถไว้ตั่วเนาะ แผนกขนเตรียมพร้อมพี่น้อง มันแต่สิได้ครึ่งรถ มันบ่ครึ่งปานใดซ้ำ โอ้ย ส่ำแต่สิเต็ม หญ้าก็เบิดหม้องตัดแล้วเดะพี่น้อง หญ้าก็สิเบิดหม้องตัดแล้ว ลืมเอาอันนั้นตั่ว เอาอุปกรณ์ไปบ่ครบ ลืมคาดพี่น้อง คาด เข็มขัดสั้น คาดบ่ถึง เพิ่นว่า เพิ่นว่า <laughs> ตลกเขาท่าว่า อะไรกันเนี่ย ตัด ตัดไป ตัดไป เดี๋ยวจะไปขนเอง มันอยู่ไกลโพดบ่พี่น้อง บ่ไกลนะส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ใกล้ฟังเสียงเครื่องม่วนม่วน ผู้ใดฟังเสียงเครื่องม่วนม่วนมีอยู่บ่ <laughs> ได้ฟังเสียงเครื่องอยากหนวกหูติ พู้น ตัดหญ้าอยู่นี่แม่ก็หาเห็ดอยู่พู้น <laughs> หาเห็ดอยู่ในป่า แบ่งหน้าที่ไผมัน ผู้หนึ่งหาเห็ด ผู้หนึ่ง <laughs> ตัดหญ้า ผู้หนึ่งขนหญ้า พอส่ำนี้ล่ะซะก่อน เดี๋ยวใกล้สิแล้วจั่งสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ใกล้สิเต็มรถ เต็มรถหรือซั้นก็เต็มรถพู้นล่ะ สิอัปเดตให้เบิ่งอีก เขามาฮอดนาแล้วพี่น้อง เอาลงเรียบร้อย ลืมปิดคลิป ขาแต่คนได้น้อยหนึ่ง นี่ซุมนี้ได้ท่ากินอยู่นี่ พอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไลค์เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานำ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับกิตครับ <coughs> มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้ มาใส่เบ็ด มานา มาใส่เบ็ดนำพี่น้อง ตัดหญ้ามาให้งัวแล้วก็ใส่เบ็ดต่อเลย ใส่มาหลายหลังแล้วล่ะพี่น้อง เราแต่สิถ่าย มันถ่ายยากคือว่า บ่คือตอนยาม ตอนยามนี่ถ่ายง่ายอยู่ บ่ได้ถ่ายโดนแหม ตอนใส่นี่พิถีพิถันแหน่จักหน่อย อืม เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆดอกพี่น้อง